เปิดตัวแล้ว Xiaomi สิบสี่ Ultra สมาร์ทโฟนเรือธงกล้อง Leica Summilux ห้าสิบ ล้านพิกเซล สี่ ตัว ใช้ชิป Snapdragon แปด Gen สาม พร้อมแบต ห้าพันสามร้อย มิลลิแอมป์ ล่าสุดทาง Xiaomi ประเทศจีนก็ได้เปิดตัว Xiaomi สิบสี่ Ultra อย่างเป็นทางการแล้วครับ และจะเปิดตัวแบบเวอร์ชัน global ในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ครับ โดยมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผล แอล ที พี โอ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ดสาม นิ้ว ความละเอียด คิว เอช ดี Plus สามพันสองร้อย คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พิกเซล มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ความส่องสูงสุด สามพัน nit ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon แปด Gen สาม ที่ผลิตบนกระบวนการระดับ สี่ นาโนเมตร ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ เอ็กซ์ มีเลือก สิบสอง กิกกับ สิบหก กิก ส่วนรอมมีให้เลือก สองร้อยห้าสิบหก กิก ห้าร้อยสิบสอง กิก และ หนึ่ง เทราไบต์ บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสี่ ครอบทับด้วย HyperOS ให้กล้องหลัง Leica Summilux สี่ ตัวที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ แอล วาย ที เก้าร้อย หนึ่ง นิ้ว รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดหกสาม ถึง เอฟ สี่จุดศูนย์ กล้อง ultra wide ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดห้าแปด รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด กล้อง tele สามจุดสอง เท่า ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดห้าแปด รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด และกล้อง periscope ห้า เท่า ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดห้าแปด รูรับแสง เอฟ สองจุดห้า ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพันสามร้อย มิลลิแอมป์ รองรับชาร์จเร็ว เก้าสิบ วัตต์แบบเสียบสาย และ แปดสิบ วัตต์แบบไร้สายครับ สมาร์ทโฟน Xiaomi สิบสี่ Ultra มีรุ่นราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก มีราคาอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สามหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท รุ่นแรม สิบหก กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก มีราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท รุ่นแรม สิบหก กิก รอม หนึ่ง เทราไบต์ มีราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท และรุ่นแรม สิบหก กิก รอม หนึ่ง เทราไบต์ เป็นแบบไทเทเนียม ราคาอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท นอกจากนี้ Xiaomi ยังมีชุดอุปกรณ์เสริมสำหรับการถ่ายภาพที่มีทั้งเคส grip และฟิลเตอร์หน้าเลนส์วางจำหน่ายแยกในราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สามพันห้าร้อย บาท และมีที่ชาร์จไร้สาย แปดสิบ วัตต์ ในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองพันห้าร้อย บาทด้วยครับ